ภาคกลางของไทยมีอาหารจานเผ็ดหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือแกงเผ็ด อุดมด้วยพืชผักสมุนไพร บางรายการมีเนื้อสัตว์หาง่ายในท้องถิ่น พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าเขียว เด็ดก้านออก ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียม รากผักชี พริกไทย กะปิ เกลือป่น ลูกผักชีลูกยี่หร่าคั่วป่น โขลกละเอียด ผัดในหัวกะทิจนแตกมัน ใส่เนื้อไก่หั่นชิ้นผัดพอสุก เติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ หางกะทิ ต้มเดือด เพิ่มมะเขือเปราะผ่าสี่ ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดง พริกเหลือง หั่นแฉลบ สุดท้ายใบโหระพา ได้แกงเขียวหวานไก่ รับประทานกับข้าวสวยหรือขนมจีน แหนมหมึกกะตอย ปลากะตักทอดกรอบ พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียม กะปิ ลูกจันทน์คั่วบด โขลกละเอียด ผัดในหัวกะทิจนแตกมัน ใส่เนื้อเป็ดย่างหั่นชิ้น ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ หางกะทิ มะเขือเทศสีดาทั้งลูก สับปะรดหั่นแท่ง ต้มเดือด เพิ่มใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดง พริกเหลือง หั่นเฉียง ใบโหระพา เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง รับประทานกับข้าวสวยหรือขนมจีน แหนมปลาสลิดทอดกรอบ พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ หอมแดง รากผักชี พริกไทย กระเทียม ลูกผักชีลูกยี่หร่าคั่วป่น ผงขมิ้น โขลกละเอียด ผัดกับหัวกะทิจนแตกมัน ใส่เนื้อวัวรวนกับหางกะทิ เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ มันฝรั่งปอกเปลือกหั่นชิ้น หางกะทิ ต้มเดือด เป็นแกงกะหรี่เนื้อวัว เคียงอาจาด น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น ตั้งไฟพอละลาย รอเย็น ราดแตงกวาตัดหัวท้ายผ่าตามยาวสี่ชิ้นแล้วหั่นตามขวาง หอมแดงซอย พริกชี้ฟ้าซอย ใบผักชี พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี พริกไทย หอมแดง กระเทียม กะปิ โขลกละเอียด ผัดกับหัวกะทิจนแตกมัน เติมหางกะทิ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำและมะกรูดผ่าซีกเอาเม็ดออก พอเดือดใส่ปลาสวายหั่นชิ้นทอด ผักบุ้งหั่นท่อน เดือดอีกทีเป็นแกงเทโพ พริกแห้งแช่น้ำเอาเม็ดออกซับแห้ง เกลือป่น ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียม พริกไทย กะปิ ปลากรอบย่าง โขลกละเอียด ละลายในน้ำกะทิ ใส่เนื้อวัวคลุกเกลือและพริกไทยป่นย่างไม่ต้องสุกมากหั่นชิ้น ใบและดอกอ่อนขี้เหล็กต้มเดือดเอาน้ำทิ้งสักสองครั้งบีบแห้ง หางกะทิ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ต้มเดือด ได้แกงขี้เหล็กเนื้อย่าง